สวัสดีพี่น้องมู้เพื่อนเมืเ่อสุบสุคนโดนแลน้องบริมาพ่อกันมานีวางเวียกพี่น้องชิมาภาพเลาะหาเก็บเห็ดเห็ดคมๆพี่น้องซ้ายเดียวมานีบมมีมือกล้องเลยมันอยากทำให้นำหน้าพี่น้องบริไทคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิง่งเนาะหลายลายเรื่องมานีชิออกเลาะหาเห็ดคมเห็ดปวกเห็ดเอาวัตถุเห็ดพี่น้อง เห็ดยังผ่านหน้ามันเก็บเรียบไปเบิ N ่งเลยประมาณนี้ล่ะออกเลาะมาเป็นเห็ดเอ่อผึ้งผึ้งสีเหลืองแล้วก็เห็ดแหน่นะพี่น้องหรือภาษานึงว่าเอิ้นเห็ดคมส่วนเห็ดปอกก็ยังบ่ทันได้เจอ มาลุ้นนํากันเลยว่าหน้าตาเห็ดปวกมันสิเป็นจังได๋มันสิมดอยู่ฮู้ได้บ่ปลาแถวโน่นนานี่่เดี๋ยวๆถพจังสิเิ่นงนไก่กันอยู่เบิ่งนเห็ดคือมันสิออกเป็นจุดเป็นจุดอยู่เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเห็ดพ่ง ไอดอกบ,นบานๆนะเป็นเห็ดเบือเด้อจะไปเก็บเด็ดขาดไปเลยอาตัวนี้จะเป็นเฮตผึ่งนี่เป็นเฮตผึ่งเหลืองเฮตผึ่งเหลืองสิเชบแต่ตัวนี้เป็นเฮตผึ่งเอ่อ,เอ,อเนี่เฮตผึงออ่งสมเนาะสองสองแนวเดีคนละอย่างเนีแต่เป็นเฮตผึ่งคือกันพี่น้องเติร์ตตัวขาวนี่สิเชฟเดี๋ยวก็ดอ,อกใหญ่กว่า,ามาโม่กัน กำกังเกิดเอ,อ้ะกำลังออกเนาะกำลังออกอืมออกปนกระเพ็ดพี่เบื่อเนาะอเออเพชรลมเห็ดเดิมมาหนิออกแล้วอืมออกน้อยเดียวเดี๋ยวไ,ไปเบิ่งมูใหม่อีกก่อนเจอมูหนึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นเห็ดเพลิงเหลืองอีกแล้วน,นี่เนาะ ดอกไม้น้อยเนาะออ๋กำลังเกิดเนาะเป็นนามเป็นนามเป็นหมงเลยอดอกไม้น้อยฮุบไปเลยทั้งกี่ดอกกี่ดินไปเลยกำลังแตะลายเตอะพี่ที่โอ้มาน่นประมาณมืออื่นเฉาหรือค่ำๆน่าจะใหญ่เนาะจะเป็นมืออื่นเฉาคนละกลัว hmm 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 này hmm NGÀY này, hmm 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 ô hmm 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 ยอดเลยเก็บเก็บไปต้องสีเหลืองอมเติมเจอแล้วบ,นบานเจอเจอเห็ดปวกกระแดงบานมาเลยโอ้เกิดแต่บานแต่เศร้าบุญวาสนาเห็ดบานเปลยโอ้ยนี่ปัวเนี่อ่อพปปมมะ, <c oughs> อะพอได้เหมือนกันแน้ว เห็ดปกวปกเถาบ่เใ็ดปวกน้อยนะออกมาต้มตุ่ยเจือหอยกินหมดเลปลือยนะก็มีออกตะวนันขี้ลายแท้เนาะหมูมันบ่มีบันนอะเดี๋ยวหาหมูมันอีกก่อนโอ้ยเนียวเดียวนะึงท็ดงนั้นแล้วไป็นน้ำมือกันโยมีผักติว๋ว ได้ถ้วยหนึ่งอยู่ดอกเนาะได้ไวเลยเพิ่นหาได้เห็ดปวกอันนี้หาได้แต่เห็ดขมพี่น้องเห็ดเผ่งเผ่งหน่อยทางเห็ดเนี่ยผักเติยวแกงเฉี่ยหอมว้าวพี่น้องสดใสเลยได้แต่เห็ดแม่คมบคุมธรรมดาเดี๋ยวแกงพี่น้องรุ่นน้องแกงเหมือนกัน เัวตอนกงอีกตันึงเล้เสียบ